สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 4 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้า 2 ฮานอย เข้า 2 ฮานอย ฮานอยพิเศษ 51169 นะ เข้า 6996 ฟัน 9 อย่างงามเลย เจาะเข้าเป็นตัวเน้น หวยฮานอยเฉพาะกิจ 05493 ให้ 8 กับ 9 ฟัน 8 ฟันไม่ถูกเลย แต่ว่าเขาเป็นตัวเน้นอยู่นะ 93 ตรงๆเลย เป็นตัวเน้นตรงๆ หวยฮานอยปกติ 4 7 6 7 4 6 แล้วก็ 98 เมื่อวานให้ 8 กับ 0 นะ ฟัน 0 เนาะ ฟันไม่ถูกนะ เจาะก็ไม่เข้าครับผมนะ 98 ไม่มี เข้าแค่เด่น 8เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ ก็มาเริ่มจาก หวยฮานอยเฉพาะกิจ นอยเฉพาะกิจ วันนี้เด่น วันนี้ก็ 9 กับ 8 9 กับ 8 นะครับ ก็จะมี 95 95 96 91 85 86 แล้วก็ 81 ตัวกัน 94 84 90 แล้วก็ 80 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 9 ตัวเน้นก็จะมี 95 96 91 95 96 91 แล้วก็ 85ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยเฉพาะกิจต่อไป ก็จะเป็นฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับผม6กับ0 6 1 6 4 6 5ครับผม01 04 05ตัวกันนะครับก็จะมี67 07 69ตัวเดิมนี่แหละแล้วก็09ตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวนี้ก็จะมี61 64 65แล้วก็01 61 64 65 01นะครับผมนะ ก็ขอให้มีขอให้มาอีก สำหรับเลขตัวเดิมนะครับนะจะจับก็ได้ไม่จับก็ได้นะ69นะ หรือจะเอา6อื่นมาแทนก็ได้นะ63 68นะ ถ้าไม่อยากจับตัวเดิม ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติก็6กับ0 6กับ0 6 8 6 1 6 3 08 01 03ตัวกันนะครับก็จะมี67 07 69แล้วก็09วันที่4ตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวเน้นก็จะมี68 61 63แล้วก็08นะ68 61 63 08เนาะ สำหรับฮานอยปกตินะก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย VIP VIP เด่นวันนี้ก็จะเป็น 6 กับ 9 นะครับ 6 กับ 9 นะครับก็จะมี 63 64 65 ครับผม 93 94 95 ตัวเดิม วันนี้จับเลขตัวเดิม2ฮานอยเลย ตัวกันนะครับก็จะมี 61 91 62 69 เม็ดเดียวนะ 62 69 เม็ดเดียว 4 เดือน 12 ตัวฟัน 6 วันนี้มี 6 มาอีกแน่นอนทุกคน 3ฮานอยวันนี้มี 6 มาแน่นอน ตัวเน้นนะครับก็จะมี 63 64 65 63 64 65 93 นะ 63 64 65 93 เนาะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ หวยฮานอยสูตรแยกน้อยนะก็ วันนี้ก็เน้นที่ 6 นะครับผม ต่อไปมาดูตัวเลข 3 ตัวเลขวันนี้ ก็จะมีเลข 6 เลข 0 แล้วก็เลข 9 นะ3ฮานอยวันนี้มี 6 มี 0 มี 9 609 มีมาเห็นอย่างแน่นอนนะ พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วก็ เอามาจับคู่กับเลข 6 เลข 0 เลข 9 ได้เลยนะ พิเศษปกติ แล้วก็ VIP เมื่อวานนี้ก็มาอยู่นะเมื่อวานนี้ให้ 6 ให้ 6 ให้อะไร 6 อะไร 6 จำไม่ได้นะ <laughs> แต่ก็มานะเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็ขอให้มาอีก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ